สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็จะมาชงกาแฟคาปูชิโน่นะครับ คราวนี้เป็นของเนสกาแฟเองเลยนะครับ Dolce Gusto นะครับ ซึ่งกล่องนี้นะครับอยู่ที่ จำราคาไม่ได้เนาะ อยู่ที่ประมาณ 300 บาทแล้วกันนะครับ มันมีให้อยู่ 8 แก้วนะครับ ตรงนี้ มาดูนะครับ มันก็จะมีแคปซูลอยู่ 2 อันนะครับ ก็คือแคปซูลนม แล้วก็แคปซูลกาแฟนะครับ โดยที่แคปซูลนมนะครับ เราจะใช้อยู่ที่กี่ขีด 1 2 มันมีกี่ขีดล่ะ ยกเว้นขีดเดียว 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 6 ขีดนะครับ ส่วนแคปซูลกาแฟเราใช้อยู่ที่ขีดเดียวนะครับ เราก็จะได้ ปริมาณกาแฟอยู่ที่ 240 มิลลิลิตรนะครับ โอเคนะฮะ ก็ ใส่น้ำไปเท่าละนะครับ แต่ถ้าจะให้ดีใส่เพิ่มอีกนิดหนึ่งนะครับ ก็ใส่เพิ่มอีกหน่อย ปุ๊บนะฮะ เรียบร้อยนะครับ คราวนี้ เราก็ เอ๊ะ เหมือนกับ มัน อ๋อยังไม่พร้อม เพราะยังไม่ได้ใส่นะครับ เราก็ดึงตัวใส่มานะครับ นี้ใส่แคปซูลแรกไปนะครับ สีขาวที่เป็นนมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเลื่อน ขีดก่อนนะครับ ให้ มาอยู่ที่ขีดที่ 6 นะครับ หลังจากนั้นเนาะ เราก็กดไปทางขวานะครับ เราก็จะได้นมออกมาละ อันนี้คือนม 200 ml นะครับ โอ้โห จะล้นไหมเนี่ย <laughs> โอเคนะครับ เสียวเหมือนกัน นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเป็น กาแฟนะครับ ก็เอามาละ เจาะปุ๊บ ดันเข้าไป อันนี้กาแฟนะครับ แค่1เท่านั้นนะฮะ จากนั้นเราก็กดปึ๊บ อีก 40 ml โอเค ไม่ล้น โอ้โห เสียวอยู่ นี่เป็นของ Dolce Gusto เลยนะครับ จะเป็นชั้นเหมือนของ Starbucks ไหม แต่เหมือนของชั้นของ Starbucks เขาจะเป็นชั้นสวยกว่านี้นะครับ นะ Starbucks เขาจะไล่ระดับเป็นชั้นเลยนะฮะ นะครับ ลองไปดูคลิปก่อนๆนะฮะ ระหว่าง โอเค เราก็รอให้ กาแฟมันหยดให้หมดเนาะ นะครับ เนี่ยชั้นของ Starbucks จะสวยกว่านะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ก็แค่นี้ครับ สวัสดีครับ